โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะไปกรุงเทพนะ ลงไปที่นั่นเลย เพื่อไปงานเปิดตัวหนังซีรีส์ใน Netflix ที่ผมทำชื่อเรื่องดาหลาบุปผาฆาตกรรมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไง แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ เรื่องนี้ผมทำสกอร์หรือทำเพลงประกอบกับเพื่อนที่ชื่อฟิลนะ อย่าลืมไปดูกันด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นไง ก็นั่งรถจากโคราชไปถึงหมอชิตแล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อไปถึงพารากอน อันนี้ถึงตัวงานแล้วนะ คนกำลังจะมากัน อันนี้เวที แล้วก็มีการจัดดอกไม้ ซึ่งดอกไม้เนี่ย มันจะมีดอกไม้ระบุของแต่ละคนว่าใครคือฆาตกร แล้วก็ให้ทีมจัดเนี่ยเขาจัด อันนี้ก็คือให้ฟังว่าใครคือฆาตกรนะ มีหลักฐานที่อยู่ในแบบว่าในฉากอะไรเงี้ย ผมก็จะหยิบดอกไม้มา เพื่อให้เขาจัดดอกไม้ให้
ข้อมูลและผมเชื่อว่าหลายคนเป็นนัก
ก็ไม่ใช่เรื่องของเราครับ แค่เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์
งานเปิดตัว อันนี้เพลงที่ผมทำนะ ลองไปฟังได้ในเรื่องดารานะใน Netflix ยาย่าออกมาแล้ว
ครับเริ่มเลยเนาะ <laughs> เป็นคนเปิดเลย
โปรโมทอะไรเสร็จก็จะมีการถามผู้สื่อข่าวก็จะถามอะไรเงี้ยครับ